นี่คือรถที่ออกจากบ้านมาตอนตีสองกว่าๆขณะนี้เวลาประมาณบ่ายสามโมงสามสิบห้านาที ขบวนรถห่างจาก โรงสีอยู่ประมาณ สามร้อยเมตร นับรถก็คงจะประมาณ ไม่ต่ำกว่าห้าสิบคัน ซึ่งยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะถึงคิว นี่คือการรอคอยเพื่อจำนำข้าวในโครงการประกันราคาข้าว นี่คือโรงสีใหญ่ที่ทางรัฐบาลใช้ในโครงการจำนำข้าว และนี่คือจำนวนรถ ที่มาขายข้าวจำนำข้าวประทวนข้าวตามที่ชาวบ้านเรียกกัน ต่างก็รอ โดยไม่รู้ว่าคิวตัวเองจะเมื่อไหร่ ความสับสนวุ่นวาย แม้แต่ชื่อโครงการ ยันผู้ปฏิบัติ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น สภาพอย่างที่เห็น ขบวนรถที่แออัด ชาวบ้านไม่รู้ขั้นตอนของการปฏิบัติ เนื่องจาก นโยบายที่ไม่ชัดเจนของภาครัฐ นี่คือเกษตรกรหรือชาวนาผู้มาจำนำข้าวตามโครงการของภาครัฐ ที่ต่างก็รอคอย นี่คือจำนวนข้าวเปลือก ที่ทางโรงสีรับกัน จำนำข้าวจากชาวนา ตามโครงการของภาครัฐ ที่ไม่มีวันที่จะว่างลงได้ นี่คือข้าวเปลือก กับขบวนรถที่วิ่งเข้าวิ่งออกตลอดเวลา สภาพโรงสีอย่างที่เห็น สภาพนี่คือ เกษตรกรที่มารอชั่งน้ำหนักข้าว หลังจากที่มาคอยคิวตั้งแต่ ตีสองหรือเที่ยงคืน ขณะนี้เวลาประมาณบ่ายสี่โมง สภาพก็อย่างที่เห็น นี่คือกลุ่มเกษตรกรที่มาใช้บริการ ในโครงการจำนำข้าว ทั้งข้างในและข้างนอก นี่คือสภาพข้าวที่ตรวจมาแล้วทางโรงสีปฏิเสธการรับจำนำ ซึ่งก็ไม่ทราบสาเหตุ อย่างที่เห็น อันนี้คือข้าวที่ไม่รับจำนำใช่ไหมครับ
เจ้าของคะ ทวีศักดิ์หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
มานั่งก่อนค่ะปลูกข้าวอะไรคะ
ปลูกข้าวหอมมะลิครับ
จ้ะอันนี้ข้าวหอมมะลินะคะ
ครับผม
เดี๋ยวให้ชาวบ้านบอกแบบนี้เรียกข้าวอะไรคะ ข้าวอะไรจ๊ะ อยู่บ้านไหนคะ
ผมก็ไม่ทราบครับผมเพิ่งมาทำนาปีเดียว
อืมอยู่บ้านไหนคะ
อยู่บ้านพึ่งครับ
บ้านพึ่งบ้านพึ่งตำบลอะไร
ครับหมู่สี่ ตำบลหนองแคครับ ตามเอกสารนี้ครับ นี่ครับ นี่คือใบขึ้นทะเบียนเกษตร
แล้วมันเป็นข้าวเจ้าของจริงๆเหรอคะ
ข้าวเจ้าของจริงๆครับผมปลูกด้วยตัวเอง
อืม ปลูกด้วยตัวเองได้เปลี่ยนเขาปลูกป่ะคะ ได้เปลี่ยนข้าวไหมคะ
ก็ ผมเพิ่งทำปีที่สองครับ
อ่าข้าวมะลิเนี่ยแต่ละปีมันมันจะเปลี่ยนไปนะคะ
ครับ
อันนี้คือข้าวมะลิ
ครับ
นี่คือข้าวมะลิ
ครับ
และนี่คือข้าวมะลิ
ครับ
พี่ช่วยถ่ายข้าวข้าวพี่ให้ชัดๆหน่อยนะคะ
ครับ นี่มั่นใจนะว่าเป็นข้าวผม
ค่ะ ตอนฉ่ำไปดูหรือเปล่าคะ
เพราะ
พอฉ่ำปุ๊บ
ไม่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 ครับผมผมไม่ได้ดูเพราะว่าขั้นตอนเพราะว่าขั้นตอนผมไม่ได้ดูเลย
ป้ายนี่เขาก็หย่อนลงไป อืมอืม ป้ายเขาก็หย่อนลงไปเลย
ครับ ตกลงไม่รับซื้อเหรอครับ ช่วยรับหน่อยได้ไหมครับแค่ตันเดียวเอง
เรียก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 ตัวแทน เรียกเรียกตัวแทนเกษตรกรมาดีกว่าค่ะ ข้าวแบบนี้จะให้ตียังไงคะ
ผม คนไหนฮะตัวแทนเกษตรกร
นั่นแหละค่ะ มีอยู่เยอะแยะ หลวงเขาจ้างมาเยอะแยะ
ตีเท่าไหร่ก็ได้เพราะว่าผมมามาแล้วมันหนึ่งตันเอง ผมมาจากกรุงเทพมาตันมาเดินทางมัน ผมมาทำนาปีละครั้ง
เอ๊ะทำไมเป็นข้าวแบบนี้ล่ะ ไปไง เขาลงให้บอก
มันไม่น่าจะเป็นไปได้ครับ
เอาไปสั่งมาใหม่เจ้าของไปไปด้วยเลยนะคะ
ครับครับเดี๋ยวผมขอตรวจใหม่ได้ไหม
ไปสั่งมาใหม่เลยค่ะ
ครับโอเคครับ ไปเอาตรงไหนครับ
ก็ค่ะที่รถพี่นั่นแหละค่ะจ้ะ
ครับครับไปตักมาเลยใช่ไหมฮะ
พี่ต้องใช้ใช้สุ่มตรวจใช้เหลาแทงนะคะ
ครับลาวที่ไหนครับไปรับที่ไหน
ไปให้ไปให้ไปหาที่เจ้าหน้าที่ที่เขา
เจ้าหน้าที่เกษตร
ไม่ใช่อยู่ในห้องนี้แหละค่ะ พนักงานที่ตรวจคุณภาพข้าว
ครับครับครับโอเคขอบคุณครับ นี่คือการชั่งข้าว โดยใช้เครื่องชั่งอัตโนมัติ นี่คือรถของเรา หลังจากชั่งน้ำหนักเสร็จก็จะได้ ใบราคาข้าวมาแล้วก็ต้องทิ้งไว้ที่นี่รอคิวรับใบประทวน เอกสารนี้จะถูกใส่กล่องไว้ แล้วก็นำไปที่โต๊ะนี้ ก็รออีกประมาณหนึ่งอาทิตย์ จึงจะได้